สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับสู่ช่อง I Love Checkin by แม่ริมนะคะ วันนี้นะคะแม่ริมได้มีโอกาสนะคะนำเสนอไร่ส้มนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะส้มนะคะมีที่เปิดใหม่นะคะที่หนึ่งนะคะ เป็นสถานที่แลนด์มาร์คใหม่นะคะ เป็นสวนส้มอยู่ที่ดอยม่อนแจ่มนะคะ ชื่อว่าสวนของฉันหรือ My Garden นะคะ เปิดสถานที่ใหม่ให้ท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ สวนส้มม่อนแจ่มนะคะ แลนด์มาร์คท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมนะคะ กับการฟินในสวนส้มกลางบรรยากาศหมอกพื้นที่กว่า 10 กว่าไร่เลยนะคะ และสามารถนะคะตัดผลไม้ได้สดๆจากต้นและซื้อติดมือกลับบ้านได้เลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีคิดค่าบริการนะคะสำหรับผู้ใหญ่ 50 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับเด็กนะคะที่ไม่เกิน 5 ขวบเนี่ยก็เข้าชมสวนฟรีได้นะคะ แล้วก็จะมีการให้กิจกรรมนะคะ ให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะตัดส้มนะคะ ซื้อกลับบ้านได้นะคะ ซึ่งจะเป็นกิโลละ 80 นะคะสวนส้มที่นี่นะคะจะเป็นสวนส้ม My Garden ตั้งอยู่บนเชิงเขาทำให้มองเห็นบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติรอบๆหมู่บ้านแม่ขิ ซึ่งเป็นทางผ่านไปยังดอยม่อนแจ่มนะคะ ดังนั้นมาเที่ยวที่นี่เสร็จสามารถเดินทางต่อไปยังดอยม่อนแจ่มได้นะคะ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีดอกไฮเดรนเยียนะคะ จะเป็นพันธุ์สีชมพูพาสเทลนะคะ ให้ชมอีกด้วย แต่ซึ่งตอนนี้เขากำลังเพิ่งปลูก ก็จะไม่ได้เยอะเขาจะไม่ได้โตเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้เป็นแน่นๆเหมือนอย่างที่ อยู่ที่ดอยอินทนนท์นะคะ ฉะนั้นความอลังการของเขาก็ยังไม่เยอะเท่าที่ดอยอินทนนท์นะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ดอยม่อนแจ่มนะคะ เราก็สามารถที่จะแวะ ไร่ส้มนะคะ ที่นี่ได้ My Garden นะคะ หาไม่ยากเลยนะคะ ทางไป ดอยม่อนแจ่มนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากคลิปดีๆ สวยๆ น่ารักน่ารัก อากาศธรรมชาตินะคะ ให้ไปสูดดมนะคะ แต่งตัวสวยๆ มาเดินในไร่ส้มชิลๆ ถ่ายรูปเช็คอินนะคะ ที่ My Garden นะคะ ถ้ายังไงแล้วแม่ริมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และถ้าเกิดรักกันนานๆ ขอให้กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ในอนาคตนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย